สำหรับคำถามแบบนี้นะคะ คงต้องถามกลับว่าที่ว่าเราให้ทุกวันเนี่ย ให้แบบไหนเนาะแล้วก็มีการให้วัตถุดิบหรืออาหารอย่างอื่นให้ด้วยหรือเปล่านะคะ แล้วก็ให้ปริมาณเท่าไหร่ด้วย เพราะว่าวิธีการให้ที่แตกต่างกันเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัตถุดิบปริมาณแล้วก็คุณภาพเนี่ยมันย่อมส่งผลให้ในเรื่องของประสิทธิภาพการผลิต และก็ระบบสืบพันธุ์ที่แตกต่างกันไปด้วยเนาะแต่ถ้าถามมาแบบนี้ว่ารำผสมข้าวเนี่ยสามารถให้ได้ทุกวันไหมมีผลต่อระบบสืบพันธุ์หรือเปล่าเนาะเราก็จะตอบจากข้อมูลที่เราคิดว่ามันเป็นความเสี่ยงละกันนะคะ ข้อแรก ในเรื่องของรำกับข้าวเนี่ยถามว่ากินทุกวันได้ไหมกินได้เนาะแต่ก็ควรจะให้ สารอาหารอื่นๆ หรือวัตถุดิบอื่นๆ เพิ่มเติมไปด้วยเพื่อให้วัวเนี่ยได้รับโภชนะที่ครบถ้วน เพราะว่าอะไรเพราะว่ารำกับข้าวเนี่ยมันเป็นแหล่งพลังงานที่ดีค่ะ แต่ว่ามันมีโปรตีนต่ำ เพราะฉะนั้นการให้เฉพาะรำ ผสมกับข้าว ให้กับวัวกินแค่นี้เนาะโดยที่ไม่มีอะไรเพิ่มเติมให้เลย แล้วก็มีการเสริมหญ้าอย่างเงี้ย มันก็ทำให้วัวเนี่ยอาจจะมีสภาวะที่ขาดโปรตีน ซึ่งถ้าวัวได้รับโปรตีนไม่เพียงพอ แน่นอนว่าร่างกายก็จะเสื่อมโทรมลง แล้วก็มีผลต่อระบบสืบพันธุ์แน่นอนเนาะ ข้อ 2 รำและข้าวเนี่ยลักษณะมันเป็นยังไง ลักษณะที่พูดถึงเนี่ยก็คือในเรื่องของความชื้นค่ะ ถ้าความชื้นสูงเนาะไอ้พวกรำและข้าวพวกนี้มันจะมีความเสี่ยงมากที่จะทำให้เกิดพวกเชื้อราเติบโตขึ้นได้ ซึ่งเชื้อราเหล่านี้เนี่ยก็มักจะผลิตสิ่งที่เรียกว่าสารพิษจากเชื้อราขึ้นมา ซึ่งเมื่อวัวเนี่ยได้รับสารพิษจากเชื้อราเหล่านี้เข้าไปนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีผลเสียต่อสุขภาพ แล้วก็ในเรื่องของระบบสืบพันธุ์เนาะ ซึ่งเราจะต้องใช้จริงๆ เราก็อาจจะต้องดูลักษณะทางกายภาพของเขาเนาะว่าไอ้รำและก็ข้าวที่เราได้มาเนี่ยมันมีสีหรือมันมีความชื้นเป็นยังไง มีสีเปลี่ยนไปจากเดิมที่มันควรจะเป็นหรือเปล่านะคะ หรือมีสีของดอกเห็ดหรือดอกราเนาะอาจจะมีสีเขียวไปถึงสีดำเนี่ยขึ้นหรือไม่ เพราะถ้ามีเราสังเกตเห็น กรณีราขึ้นเช่นนี้เราก็ไม่ควรจะเอามาเป็นอาหารสัตว์ค่ะ